ก็สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมากฮอสครับ วันนี้ลงแรงวันที่เก้า เดือนเจ็ดหกแปดนะครับผม ไปนะครับ ขึ้น ตามสูตรมาตรฐานนะครับ กิน ต่อตัดข้างนะครับขึ้นไป ตั้งสามเหลี่ยมไม่เคยนะครับผม เดี๋ยวสิว่า ไปครับ ขึ้นไปทางขวาก่อน นะครับซ้าย ขึ้นไปขวาครับผม โอ้จะสู้เดินขึ้นมาด้านล่าง ซ้ายเราต่อดีไหมต่อเลยครับผม คิดแล้วก็ต่อเลยครับ ก็ ไปครับลองฐานขึ้นไปก่อน อ่าขึ้นมาอย่างนี้ก็ ขึ้นไปดันไว้ก่อนครับผม เตรียมจะแทรกเราแล้ว ขึ้นไปปิดไว้ก่อนครับ ไปครับเตรียมต่อไว้ก่อนหนึ่ง น่าจะต่ออย่างเดียวครับตอนนี้ พอได้เปรียบอยู่ครับเริ่มได้เปรียบแล้วไปครับ ขึ้นไป มาอย่างนี้ก็แทรกเลยครับผม กินคนละตัว กินตัวนี้มาก่อนแล้วกันอ่ะไป ไล่ตรงมุมอีกทีนะครับ แหมต้องได้กินอีกหนึ่งตัวละ งานนี้ นะครับ ห้าก็เข้าทางเราครับเข้าฮอตเลย ขยับไปก็เสียหนึ่งตัวคู่ต่อสู้ยอมแพ้ครับกระดานที่สองพบกับกระดานที่สองต่อ อือหือมา หลากสีมาเลยครับ เอาแล้ว ขึ้นไป ออกมาหลังสไตล์ย่อนะครับขึ้นไปครับ บุกทางด้านซ้ายครับ ขึ้นมาทันทีแบบนี้เราต้องเข้ารีบเข้ามุมครับแบบนี้ ไม่งั้นจะเสียฟรีหนึ่งตัว นะครับลองขึ้นไปครับ โอ้โหก็จะสุดเข้ามุดรูเลยครับผม ชอบจริงๆไปแล้วมาขึ้นไปก่อน ไปลองฐานขึ้นไปครับ น่าจะแทรกขึ้นมา แทรกขึ้นมาเราปิดนะครับผม เป็นการปิดไว้ก่อน เอาเอาอย่างนี้เขาต้องต่อสิบเจ็ดออก ถ้าไม่ต่อเราไม่มีตัวเดินนะครับต้องต่อก่อน ต่อขึ้นไปเลยนี่ไหม ไม่ดีครับเอาสิบสี่ดีกว่า เขาขึ้นมาแล้ว ที่จริงเราต่อขึ้นไปก็ดีนะ เพราะเขาจะไม่มีตัวเดินเลย โอ้โห จะคิดได้ก็สายซะแล้วเขาเข้ามา ต่อไปครับ กินครับอ่าเราน่าจะได้เข้าฮอตแล้ว อือหือโบกมาอย่างนี้ จำเป็นก็ต้องต่อไว้ก่อน ต่อไว้ก่อน โอ้รีบลงมาทันทีเลย เราว่าจะเส้นไป ไปครับเราหนุนหนุนมุมอ่ามุมก่อน เข้าฮอตเข้าฮอตปุ๊บ มา ผิดคาดเลยครับ เขาไม่ขึ้นมายี่สิบสามนะครับ ต่อก่อนนะครับผม ต่อก่อนเกิดอะไรขึ้นโอ้โหจะกินสอง ถ้าเราเข้าฮอตเขากินสอง อ่ะ ยอมเสมอ ยอมเสมอไป เอาขึ้นมาตัวนี้เรียบร้อยนะครับขึ้นสอง ก็เข้าทางเราพอดีนะครับ ก็ อ่าจบกันเลยครับขอบคุณมาก ที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณมากครับ พบกันกระดานใหม่ครับ